สัปดาห์ที่ผ่านมานี่ต้องบอกว่าตลาดทองคำไทยนี่โอ้โห เล่นเอาใจหายใจคว่ำกันเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
เหมือนนั่งรถไฟเหาะตีลังกาสุดๆเลย คือเปิดสัปดาห์มาด้วยบรรยากาศที่สดใสมาก ราคาพุ่งจากแถวๆ หกหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาท
ค่ะ
ทะยานไปเกือบแตะ หกหมื่นห้าพัน บาท แต่แล้วปลายสัปดาห์เหมือนมีคนดึงปลั๊กเลยครับ เทขายกันแบบไม่คิดชีวิต
อ่า
เกิดอะไรขึ้นกันแน่ครับเนี่ย
มันคือสงครามระหว่างความหวังกับความจริงของตลาดล้วนๆเลยค่ะ
ความหวังกับความจริง
ใช่ค่ะ คือช่วงต้นสัปดาห์ตลาดกำลังเคลิ้มไปกับความหวังว่าธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟดจะกลับมาอัดฉีดเงิน แต่พอท้ายสัปดาห์ตลาดก็เหมือนตื่นมาเจอกับความกังวลว่าสภาพเศรษฐกิจจริง ๆ หลัง government shutdown มันอาจจะเอ่อเละกว่าที่คิด
น่าสนใจมากครับ งั้นเรามาแกะกันทีละปมเลย อะไรที่ทำให้ตลาดหวังกันขนาดนั้นในช่วงต้นสัปดาห์ครับ
มีเชื้อไฟอยู่สองก้อนใหญ่ ๆ เลยค่ะ
ครับ
ก้อนแรกคือสัญญาณจากเฟดสาขานิวยอร์กที่เปรยๆว่าอาจจะกลับมาทำ คิว อี อีกครั้ง
คิว อี การอัดฉีดสภาพคล่อง
ใช่ค่ะ หลังจากที่มาตรการดูดเงินออกหรือ คิว ที จะจบลงวันที่ หนึ่ง ธันวาคมนี้ คือถ้าเปรียบเศรษฐกิจเป็นสวนนะคะ คิว อี ก็เหมือนเฟดเตรียมจะเปิดท่อน้ำขนาดใหญ่เพื่อรดน้ำให้ต้นไม้โต
อ๋อ
ตลาดได้ยินแบบนั้นก็ดีใจสิคะ เพราะมันหมายถึงเงินดอลลาร์จะอ่อนค่าลง ซึ่งเป็นผลดีโดยตรงกับทองคำเลย
เข้าใจเลยครับ พอได้ยินเสียงท่อน้ำกำลังจะเปิด ตลาดก็วิ่งไปก่อนเลย แต่ที่ผมแปลกใจคือเรื่อง government shutdown ที่พอจบแล้ว ราคาทองกลับขึ้น
อืม
ทั้งที่มันน่าจะเป็นข่าวดีใช่ไหมครับ ช่วยขยายความหน่อยได้ไหมครับว่าตลาดคิดอะไรอยู่
เป็นจุดที่เฉียบแหลมมากค่ะ คือตลาดมองข้ามช็อตไปแล้ว
มองข้ามช็อต
ค่ะ การที่หน่วยงานรัฐกลับมาทำงานได้น่ะ ดี แต่ตลาดมองไปถึงแผลเป็นทางเศรษฐกิจที่เกิดขึ้นตลอด สี่สิบ กว่าวันที่ผ่านมา แล้วก็เริ่มเดิมพันกันว่า ความเสียหายเนี้ยมันหนักหนาพอที่จะบีบให้เฟดต้องรีบลดดอกเบี้ยเพื่อพยุงเศรษฐกิจ
อ๋อ
ซึ่งการลดดอกเบี้ยก็เป็นอีกปัจจัยที่หนุนราคาทองคำอย่างแรงเลยค่ะ
คือมองข้ามข่าวดีระยะสั้น ไปเก็งกำไรกับความพังในระยะยาวแทน
ถูกต้องค่ะ
แต่เดี๋ยวนะครับ ในเมื่อตลาดกำลังเคลิ้มได้ที่ขนาดนี้ อะไรมาสาดน้ำเย็นใส่จนวงแตกตอนปลายสัปดาห์ล่ะครับ
เป็นน้ำเย็นจากทางเฟดเองเลยค่ะ
จากเฟดเองเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ จู่ๆเจ้าหน้าที่ระดับสูงหลายคน รวมถึงประธานเฟดเจอโรมพาเวล ก็ออกมาพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า อย่าเพิ่งรีบร้อนเรื่องลดดอกเบี้ย
แค่นั้นเลยเหรอครับ
คำพูดแค่นี้แหละค่ะทำเอาโอกาสที่ตลาดคาดว่าจะมีการลดดอกเบี้ยในเดือนธันวาคม หายวับไปเกินครึ่งเลย
เดี๋ยวสิครับ แค่คำพูดของเจ้าหน้าที่เฟดไม่กี่คน ถึงกับล้างปัจจัยบวกช่วงต้นสัปดาห์ได้หมดเลยเหรอ มันดูเป็นการตอบสนองที่รุนแรงเกินไปหน่อยไหม หรือว่าจริง ๆ แล้ว ตลาดแค่หาข้ออ้างที่จะเทขายอยู่แล้ว
นั่นคือประเด็นสำคัญเลยค่ะ เพราะมันมีสัญญาณที่น่ากังวลกว่านั้นซ่อนอยู่
ครับ
คือการเทขายของกลุ่มที่เรียกว่า smart money
Smart Money
ค่ะ หรือนักลงทุนสถาบันรายใหญ่ สังเกตดีๆ จะเห็นว่าไม่ใช่แค่ทองคำที่ร่วง
อือหือ
แต่สินทรัพย์เสี่ยงอื่นๆ ทั้งหุ้นอย่าง Tesla Nvidia หรือแม้แต่คริปโตอย่าง Bitcoin ก็โดนเทขายพร้อมกันหมดเลย
โอ้โห
มันเป็นสัญญาณว่าผู้เล่นรายใหญ่กำลังพร้อมใจกันกดปุ่มขาย เพื่อหนีไปถือเงินสด
เพราะอะไรครับ
เพราะกลัวว่าข้อมูลเศรษฐกิจจริง ๆ ที่กำลังจะออกมา มันอาจจะพาตลาดลงเหวได้
โห น่าคิดมากครับ คือไม่ใช่แค่ตลาดทองที่กลัว แต่เป็นสัญญาณว่าผู้เล่นรายใหญ่ในทุกตลาดพร้อมใจกัน วิ่งหาทางออกเพื่อถือเงินสดรอรับพายุเลย เรื่องนี้น่าสนใจจริง ๆ ใครมีมุมมองเพิ่มเติมเกี่ยวกับราคาทองช่วงนี้ แชร์ไว้ในคอมเมนต์ได้เลยนะครับ แล้วแบบนี้สัปดาห์หน้าจะเอายังไงต่อดีครับ ความผันผวนจะยังอยู่ไหม
อยู่แน่นอนค่ะ
ครับ
และอาจจะมากกว่าเดิมด้วยซ้ำ เพราะตอนนี้ตลาดยังไม่เห็นตัวเลขความเสียหายทางเศรษฐกิจที่แท้จริงเลย ข้อมูลสำคัญสำคัญ โดยเฉพาะตัวเลขการจ้างงานมันล่าช้าไปเพราะ shutdown พอตัวเลขจริงออกมาเมื่อไหร่ ตลาดถึงจะรู้ว่าแผลมันลึกแค่ไหน
แล้วสำหรับนักลงทุนตอนนี้ กลยุทธ์ควรเป็นแบบไหนดีครับ
โมเมนตัมขาขึ้นมันสะดุดไปแล้ว ตอนนี้ควรเปลี่ยนโหมดมาเป็นตั้งรับค่ะ
ตั้งรับ
ใช่ค่ะ คือใช้ความระมัดระวังให้มาก รอจังหวะให้ราคาย่อตัวลงมาในแนวรับสำคัญ แล้วค่อยพิจารณาเข้าซื้อจะปลอดภัยกว่า
แล้วแนวรับที่ว่าอยู่แถวไหนครับ
สำหรับราคาทองคำต่างประเทศหรือ Spot Gold นะคะ แนวรับสำคัญจะอยู่โซนเอ่อ สี่พันหนึ่งร้อย แล้วก็ สี่พันห้าสิบ ดอลลาร์
ครับ
ซึ่งถ้าเทียบเป็นราคาทองคำไทย ก็จะอยู่แถวๆ หกหมื่นสามพันสามร้อย บาทค่ะ
หกหมื่นสามพันสามร้อย บาท สรุปภาพรวมของสัปดาห์ที่ผ่านมานี่ก็คือขับเคลื่อนด้วยอารมณ์และความคาดหวังของตลาดล้วนๆเลย
อืม
ที่เหวี่ยงไปมาระหว่างความหวังเรื่องเงินอัดฉีดกับความกลัวเรื่องเศรษฐกิจพัง
ถูกต้องเลยค่ะ และอยากจะทิ้งท้ายไว้ให้คิดกันต่อนะคะ
ครับ
ว่าบางทีคำถามที่สำคัญที่สุดในตอนนี้ อาจไม่ใช่เฟดจะทำอะไร แต่เป็นความเสียหายจาก shutdown ตลอด สี่สิบ กว่าวันนั้น มันลึกกว่าที่ทุกคนประเมินไว้หรือเปล่า
อือหือ
ซึ่งตัวเลขเศรษฐกิจที่จะทยอยประกาศออกมาหลังจากนี้ จะเป็นคำตอบของทุกอย่างค่ะ
Money Skills.
เป้าหมายหลักๆ ของช่องนี้เลยก็คือ เขาอยากจะช่วยอัปเดตทักษะด้านการเงินให้คนฟังนะครับ ให้ทันโลกยุคใหม่ ทั้งเรื่องการลงทุนพื้นฐาน แล้วก็เน้นไปที่สินทรัพย์ดิจิทัล อย่างพวกบิตคอยน์คริปโตต่างๆ แล้วก็ยังมีสินทรัพย์ที่เราคุ้นเคยกันดีอย่างหุ้น ทองคำแล้วก็พวกเทรนด์การเงินใหม่ๆ ที่มันเกิดขึ้นตลอดเวลา หลายคนรู้สึกว่าข้อมูลมันเยอะมาก ตามไม่ทันจริง ๆ แล้วก็เวลาจำกัดด้วยใช่ไหมครับ ช่องนี้ก็เหมือนจะตั้งใจเข้ามาแก้ปัญหาตรงจุดนี้พอดี